สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมได้แกะกล่อง Unbox ตัว Nike Air Jordan วัน Mid ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันเป็นจอแดนคู่แรกในชีวิตของผมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ และบวกกับการที่สียอดฮิตส่วนใหญ่อะผมซื้อไม่ทัน เอาตรงๆเลย คอนเทนต์นี้ไม่มีโกหก ผมซื้อไม่ทัน ผมก็เลยคิดว่าก็อยากจะมีสักคู่หนึ่งอะที่เป็น Jordan Mid ในอนาคตก็คาดหวังว่าจะมีตัว Jordan Low Jordan Mid แล้วก็ High ครับ คู่นี้ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างโอเคเลย เป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับ จากร้าน atmos นะฮะ ต้องขอบคุณร้าน atmos ด้วยที่น่ารักมากๆเลย ผมก็ซื้อร้านนี้มาตลอดนะครับ หลายคู่ละ หลังจากที่ได้ลองใส่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ใส่สบายประมาณนึง มันให้ feel เหมือนกับว่าผมใส่ Air Force ประมาณนั้น ความแข็งคือมันไม่ได้นิ่มจนเกินไป หรือแข็งจนเกินไป ส่วนหนึ่งก็คือลองจากที่ร้านละ แล้วก็มาลองที่บ้าน เพราะว่าต้องการจะแต่งตัวให้เข้ากับกางเกงว่ามันรูปทรงแบบเนี้ย แบบหุ้มข้ออย่างเงี้ย มันจะใส่กับกางเกงแบบไหนได้บ้าง คือรองเท้าหุ้มข้อเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยผมเองยังไม่เคยมีเป็น sneaker มาก่อน เคยใส่ครั้งแรกเลยก็คือเป็นตัว ด็อกเตอร์ Martens ที่เป็นรองเท้าหนังนะครับที่ใส่อยู่ปัจจุบัน หลังจากที่ได้ลองดูแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใส่ง่ายนะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็มันก็เข้ามันก็ match กับกางเกงที่เป็นทรงขากระบอกก็โอเคหนึ่งให้ชายกางเกงอะครับมันมันคุมประมาณในช่วงแบบ ankle นะครับ toe box ก็ก็คล้ายๆกันนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้เอาตัว Air Force One มาเปรียบเทียบ แล้วก็ midsole เนี่ยฮะผมว่าความสูงอะตัว Air Force One นะน่าจะมีความหนากว่านี้สูงกว่านี้ Outsole นะฮะ Outsole ก็เป็นสี ผมเรียกสีว่ายังไงดีอะสีเนื้อได้ปะผมว่าถ้าดูผ่านๆมันก็คล้ายๆนันยางนะที่ผมเคยใส่ตอนแบบใส่แบบเตะตะกร้ออะไรประมาณเนี้ยไม่ได้จะไปแซวอะไรรองเท้านันยางนะฮะคือผมชอบจริงๆ ถ้าไม่ชอบคงไม่ซื้อมา ราคาก็น่ารักด้วยแล้วครับ ไม่ต้องไปแย่งชิง ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะฮะโฟกัสไม่เอ่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าเร็วๆนี้คงมีโอกาสได้ unbox กันอีกนะฮะ อาจจะเป็นตัว Low หรือ High ก็แล้วแต่นะครับ แต่อาจจะเป็นสีที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่คุ้นหรืออาจจะไม่ชอบ โอเคครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ หรือการแต่งตัวที่ผมแต่งอยู่อ่ะมันอาจจะ match หรือไม่ match ยังไงก็มาคอมเมนต์หรือติชมกันได้นะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube Sam Choopak ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ